มีนักเตะไทยคนหนึ่งที่ถึงขั้นเจลีกเขาสนใจนะ นี่
ใครอ่ะ
มาคัสไม่รู้อ่านผิดอ่านถูกนะครับขออภัยนะครับมาคัสนิวเพจจากมาเลเซีย
โอ้ยมีคน follow ก็พันกว่า งั้นผมลงบ้างก็ได้ผมเอาเพจปั๊บทันทัศน์น่ะคนติดตามคน700อ่ะ บอกว่า ศุภณัฏฐ์เหมือนตาจะย้ายไป เล่นพรีเมียร์ลีกได้ไหม โอ้พันกว่าคน
อ่ะ เขาตีข่าวว่า มาคัสนิวเพจมาเลเซียนะครับที่มียอดผู้ติดตาม 1,000 กว่าเนี่ยเขาตีข่าวว่าคาวาซากิฟอนตาเล่ทีมจากเจลีกที่เล่นอยู่ในเวที
ครับ
ACL Elite เนี่ยสนใจดึงตัวเต้าแบงค์ไปจากบุรีรัมย์ในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งผลงานตอนนี้เนี่ยของแบงค์เนี่ยกำลังร้อนแรงมากลงสนามไป10 นัดยิง 7 ประตู 5 แอสซิสต์
ครับ
โดยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยฟอนตาเล่ ในเจลีกเนี่ยเจลีกเขาเพิ่งเปิดลีกก็ลงแข่งไป 4 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 เป็นไปได้ไหมที่ ฟอนตาเล่เนี่ยจะดึงเต้าแบงค์ไปเล่น เพราะว่าเพจนี้เนี่ยเขาเคยรายงานว่าฮาริฟไอมานของยาโฮเนี่ย ชุนบุคคุนไดของเกาหลีใต้ก็สนใจนะ
ปั่นกระแส ผมว่าปั่น ถ้าเป็นแบบ เป็นคุณเจวรปัตรลงนี่เอ้ยจะเชื่อเลย
เขาพูดให้พี่ฟังอยู่วันนี้ได้มีโอกาสนั่งคุยกันตรงนี้
เป็นยังไง
เขามองว่าไม่จริง
ไม่จริงหรอ
เหตุผลเพราะว่าการที่แบงค์ศุภณัฏฐ์ยังอยู่กับบุรีรัมย์เนี่ยก็เป็นผลดีต่อบุรีรัมย์และที่สำคัญหนึ่งเนี่ยการที่จะไปเจลีกเนี่ยค่อนข้างในช่วงนี้นะค่อนข้างยากเพราะเจลีกเนี่ยเพิ่งเปิด มันเป็นการแข่งขันช่วงกลางลีกถ้าเราไปอ่ะมันทำให้เราปรับตัวต้องใช้เวลาในการปรับตัวอีกแต่ระบบทีมของคาวาซากิฟอนตาเล่อีกโค้ชอีกว่าจะใช้ไหมอะไรเงี้ยขนาด
ไม่แต่ว่าสื่อมาเลเซียเขาไม่ได้บอกว่าเขาไปสัมภาษณ์ใครมาเนี่ยเขาบอกแหล่งข่าวเขาบอก
ชนะ แหล่งข่าว
ใช่ป่ะเขาว่าแหล่งข่าวคือ เหมือนได้ยินมาแล้วมาพูดอ่ะใช่ป่ะเราไม่มันไม่ได้บอกว่าเอ้ยประธานฟอนตาเล่สนใจอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ไม่หรอกคือมันก็ต้องมาดูซอสว่าเขาเขียนว่าอะไรเขาเขียนว่าแหล่งข่าวเปิดเผย อย่างนี้ใครก็ทำได้ครับศุภณัฏฐ์ต้องมีเรื่องหลายอย่างต้องเคลียร์แล้วนะผมว่า คือเขาก็ต้องมีเรื่องที่ต้องเคลียร์แล้วอยู่กับบุรีรัมย์มันก็กำลังดีอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวจบฤดูกาล แล้วเดี๋ยวว่ากันไหม
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวจบฤดูกาลนี้เนี่ย
ใช่ป่ะ
ทางเจลีกเนี่ยก็น่าจะปรับ ไปใช้เปิดลีกแบบสากลมากขึ้นก็คือเท่าค่อมปีเท่าเรา
คล่อมปี
ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยนักเตะไทยเนี่ยจะไปค้าแข่งกับเขาอะ
ครับ
ก็น่าจะง่ายขึ้นแต่คุณดูตัวอย่างครับ ตอนนี้เนี่ยนักเตะไทยเนี่ยมีอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยมี4ลีกครบเลยนะ JFL คือเป็นลีกกึ่งอาชีพ ก็ถือว่านับเป็นลีกอาชีพแล้วกัน ก็มีนักเตะอยู่ JT มีใครบ้างมีชนะพัฒน์บัวพันธ์ถ้าตัวอย่างนะ J2 มีใครบ้าง สุภโชคสารชาติ มีเอกนิษฐ์ J1 เนี่ยมีเจริญศักดิ์ที่อยู่กับเซโซโอซาก้า
ครับ ครับ
ก็ต้องมองนะว่าไปเนี่ยถามว่านักเตะไทยมีศักยภาพไหมมีศักยภาพที่จะไปได้แต่
ครับ
ถ้าก็อย่างที่พี่เจชนาธิปเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าแต่ถ้าการซ้อมของนักเตะไทยอ่ะ เหลื่อมๆกับนักเตะญี่ปุ่นหรือเท่าๆกับนักเตะญี่ปุ่นอ่ะเขาก็เลือกที่จะให้โอกาสนักเตะญี่ปุ่นมากกว่า
ปกติ
ใช่ดังนั้นถ้าไปจริงไหมสมมติจะไปฟรอนตาเล่จริงไหมขอพูดว่าไม่จริงนะครับ
เป็นเรื่องอย่างนี้แหละ คุณตูนเทียนหนึ่งฟันธงนะฮะ
ผมเทียร์หนึ่งผม 1.5 ได้ไหม
มาเอง ได้เอาอะไรก็เอา คุณเอาได้หมดใช่คุณตูนเทียนหนึ่งฟันธงเอง
ครับ
นะฮะ
หาทัวร์อีกแล้ว
จริงนะเนี่ย
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ